อย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้
อย่าไปอย่าไป อย่าไปเลยล่ะ
พี่เคย
มาบ้านเฮา มาซอยอีเม เฮ็ดให้เฮ็ดนา เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อยู่บ้านเฮาเด้อ อีลา
สองคนครับมีที่ว่างไหมฮะ เชิญเชิญครับเชิญเชิญอยู่ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ที่ว่างอยู่
คุณทหาร
ว่าไงคุณม้าลาย
ภาษาให้ผมหน่อยนะฮะ
ได้ค่ะ อย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้ พี่เคยไป
ผมให้คุณประสาน ไม่ใช่แหกปากร้อง
ไม่
คนร้องอยู่นี่
ไม่เสียงกำลังมา
โอ้โหมีที่ว่างไหมครับ เชิญครับเชิญเชิญ
ไม่ได้เรื่องสักตัว ไอ้นี่ก็เรื่องมาก ประสานเองประสานเองไอ้ทิศ เดี๋ยวใส่แว่นก่อน คนคนประสานต้องสร้างจุดเด่นให้ตัวเอง
ครับ
โอ้โห มันหล่ออะไรขนาดนี้ อืมลองมาสิหนุ่มเอ้ย เดี๋ยวประสานให้
อย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้
ไอ้เฮียไอ้สัตว์ ไอ้เฮียไอ้สัตว์
พี่เคยไป มาแล้วน้องแก้วเอ๋ย
มันบ้าอำนาจ ไอ้เฮียไอ้สัตว์
ไอ้หน้าสนตีน